สวัสดีคลิป 2ค่ะนะคะปกติถูกขาย180ใช่ไหมคะตอนนี้ อันนี้เชียงตุงขาวเทานะคะจะออกมาคล้ายคุณสุนะคะ คือสุลองไปอัดดูตัวนี้ถ้าสุตัดใส่กับเสื้อตัวนี้ก็สวยนะคะแล้วก็ใส่กับเสื้อตัวนี้ก็สวยนะคะอันนี้สุอัดผ้ากาวมาแล้วนะคะ โค้งให้ฟรีเลยนะคะ อัดผ้ากาวมาแล้ว นะคะ เขาจะสวยมากเห็นไหมคะ นะ ฟิล์มเขา ก็คือเทา แล้วก็แดงแดงนิดๆเห็นไหมคะ ตอนนี้เรามาพูดถึงตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องชาย
สวัสดีครับ
อันนี้คือ ตัวเชียงใหม่
มีโรงสีบ่ครับ นี่เนาะ ว่าไอ้ไปสีที่ไปเลยบ่เนาะ เออได้
อันนี้คือ เหลืองหัวแดงนะคะสุอัดมาแล้วนะคะ ปกติผ้าถุงก็คือ180ใช่ไหมนะคะแล้วค่าอัด180 บาทใช่ไหมคะแล้วสุก็โค้งให้ฟรีเห็นไหมคะสองด้านนะคะสามารถไปตัดอะไรก็ได้นะคะถ้าเราไปอัดผ้ากาวเองนะอย่างต่ำก็150ค่าผ้ากาวก็80แล้วนะคะ เรามายืนรีดอีกขาแข็งอีก 2-3 ชั่วโมง ใช่ไหมคะอันนี้คุณสุอัดแค่80แล้วคุณสุขายนะคะ250พร้อมอัดผ้ากาวนะคะ โอ้นะคะลดไป10 บาทนะคะโอเคอ่ะน้องเอจับ อันนี้ผืนแรกนะคะเพิ่งอัดมาเมื่อวานนะคะ อันนี้คือสีเทา เทาหัวแดงเห็นไหมคะ เทาหัวแดงนี่คุณสุก็ใส่ได้ นะคะ เทาหัวแดง โอเคนะคะ แล้วก็คุณสุอัดผ้ากาวมาเรียบร้อย250 บาทนะคะพร้อมอัดผ้ากาวนะคะโอเค อันนี้คือครีมเทานะคะ หัวชมพูโนตอันนี้คือครีมนะคะอันนี้คือนางพญาของสุอยู่แล้วเนาะเห็นไหมคะถ้าสุใส่ขาวคือสุใส่ผ้าถุงได้ทุกสีใช่ไหมคะ250 บาทแล้วสุก็อัดสีหวานหวานให้นะคะหวานหวานให้เนาะแล้วก็กุ้นให้เรียบร้อยนะคะ โอเค อันนี้คือสีเทาอีกผืนนะคะเทามีสองผืนเนาะ อันนี้ชมพูค่ะ ชมพูหวานๆนะคะ ชมพูหวานๆใครรับวันนี้ก็ได้ลดอีก10 บาทเท่ากับค่าอัดค่ากาวแค่70 บาทนะคะ แล้วกุ้นให้ฟรีเลยนะคะโอเค เหลืองแดงก็มี2ผืนนะคะ นะคะ2ผืนเนาะ พออัดมาแล้วนะคะเขาไม่มียับและเจ็บไว้เลยนะคะ50 ปี100 ปีเจ็บได้เลยนะคะถ้าใครซื้อไปเก็บก็คืออัดผ้ากาวเลยนะคะอันนี้สีดำขาว นะคะ อันนี้ลายเดียวกันนะ สีดำขาวนะคะ อัดสีขาวอัดสีดำ โอเค มันก็จีบให้แม่ถึงไม่เหนื่อย อันนี้สีม่วงค่ะ นะคะ เห็นไหม ยังไม่ทานข้าวเช้าเลยรีบจะทานยา มัวแต่ถักเสื้อ นะคะ เห็นไหม แล้วขาวแล้วก็ใส่ได้ทุกสีเลยใช่ไหม มีคิดได้ก็สะกิดมันขึ้นนะคะ สะกิดขึ้นแล้วก็ตัดเขาออกนะคะ เพราะว่าบางครั้ง ฟืมทอมันก็จะมีบ้างนะคะก็เนาะผ้าถุง180เอง แล้วก็อัดผ้ากาว70เนาะได้ลดตั้ง10 บาท ถ้าซื้อตัวนี้นะคะ คุ้มมากนะคะ เดี๋ยวคุณสุตัดเลย คุณสุเห็นอะไรไม่ได้นะคะ ต้องทำทันที โอเค เห็นไหมคะ อัดสีม่วงนะโอเค เอาให้มันเสร็จทีละ
เอออ่ะร้านเก่าแล้ว
อันนี้คือ ตัว เทาหัวแดง นะคะอะไรที่ตีนแดงหัวแดงจะสวยหมดนะคะ กลางจะสีอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ จะสวยหมดเลยนะคะ นะคะ นะคะ โอเค อันนี้คือตัว เชียงใหม่ขิดนะคะแบบที่คุณสุใส่นะคะเชียงใหม่ขิดเวลาตัดออกมาอันนี้ตัวนี้สุตัดมา3 ปีแล้วค่ะเห็นไหมคะยังสวยเหมือนเดิมเลย ยังสวยเหมือนเดิมอันนี้คือตัดสำเร็จนะคะตัดสำเร็จคือสุคิด อะไรเนี่ยคิดได้ เรียนคิดได้ไม่ได้นะเป็นโรคจิตชนิดนึง อันนี้คือสุดตัดสำเร็จนะคะ สุดตัดมาก็3 ปีนะคะ สำเร็จก็คือเราสามารถตีเกตเท่าไหร่ก็ได้นะคะอันนี้สุดตี15 นิ้ว15 เซนเราตีลงมาแค่นี้ก็ได้เท่าเหมือนราชินีหรือว่าเจ้าฟ้าก็จะตีประมาณนี้หน้าขาเวลาตีหน้าขามันจะเข้าเชฟเวลาไปงานโรงแรมหรืองานหรูๆมันก็จะเดินสวยนะคะตีลงมาอย่างนี้นะคะ นะคะอันนี้คือตีอยู่บ้านนะตีถูบ้าน ตีทำงานบ้าน นะคะแล้วคุณสุก็จะมีซิปซ้อนเห็นไหมฮะนะคะค่าตัดนะคะ400 บาทนะคะ แต่ถ้าอัดผ้ากาวแล้วนะคะ ถ้าอัดผ้ากาวคุณสุไปแล้วถือว่าซื้อตัวที่อัดผ้ากาวแล้วนะคะช่างก็จะลดอีก50 บาทนะคะก็จะเหลือแค่350 บาทนะคะคุณสุก็จะคิดลูกค้าแค่350 บาทนะคะค่าตัดนะคะตัดสำเร็จถ้าตัดป้ายผมก็คิดแค่300เพราะว่าอัดผ้า คืออัดผ้ากาวไปแล้วนะคะ นะ โอเคอันนี้คือ สุอัดผ้ากาวนะคะดำไทย นะคะใครจะรับ แต่มีลูกค้าส่งจองแล้วเนาะใส่จะจองแล้ว แต่ถ้าไม่มีถ้าใครรับก็บอกนะคะแต่ถ้าจะตัดกับคุณสุนะคะ อัดผ้ากาวแล้วนะคะตัดป้ายที่มีกระดุมมีโบมีอะไรอย่างเงี้ย นะคะเหลือแค่350คือเหลือแค่300 บาทนะคะ ค่าตัดนะคะ300 บาทผ้าถุงก็โอเคเหมือนเดิมนะคะผ้าถุงเหมือนเดิมเพราะว่าผ้าถุง250แล้วก็คุณสุลดให้เหลือ70 บาทใช่ไหมคะเป็นเท่าไหร่ลูก320ใช่ไหม นะคะ ถ้าซื้อตอนนี้ได้ลด10 บาทนะคะเพราะบัตรประกาศเนาะ อันนี้คือดำไทย ลายเต่านะคะอันนี้คือดำไทยลายไทย นะคะรู้สึกมีลูกค้าจองแล้วแต่เขาจอง2ผืนนะคะเดี๋ยวจะเอาไปตัดให้นะคะ ของคุณ ฝ่ายหรืออะไรสักอย่างที่อยู่ในลายนะคะ อันนี้สู่ไปอัดผ้ากาวเดี๋ยวจะส่งให้ช่างนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอตัวที่แพรวาก่อนนะคะเพราะว่าสั่งแพรวาไปด้วยใช่ไหมคะ ทั้งหมด4ผืนใช่ไหม โอเคเดี๋ยวจัดการให้นะคะ แล้วก็ ตัวดอกพิกุลสีครีม สีชมพูนุช ที่สุดตัดไป สีนครินทร์นะคะอันนี้อัดผ้ากาวนะคะ320 บาทนะคะ เพราะว่าปกติขายก็คือ250ใช่ไหม นะคะแล้วสุก็บวก อีก80ก็อัดผ้ากาวนะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ330แต่โปรนี้สุดลดอีก10 บาทนะคะเหลือ320นะคะโอเคใครจะรับก็ บอกกันมีแค่นี้ค่ะที่อัดมา ให้ลูกค้าแล้วก็ไทยลื้ออยู่2 3 4นะคะถ้าใครจะเอาแบบอัดไปจิบไว้นะคะเก็บได้ถึง50 ปี110 ปีนะคะ คือเวลาเราเก็บผ้าฝ้ายให้มีอากาศปลอดโปร่งหน่อยนะคะคือเพราะว่าเขาเป็นฝ้ายค่ะก็คือเขาเป็นธรรมชาติพอคำว่าธรรมชาติเขาต้องอยู่ที่โปร่งๆหน่อยแต่ถ้าเราจะเก็บไว้นานก็เอาหนังสือพิมพ์เราพันพันพันแล้วก็ทำเหมือนโรตีนะคะเก็บได้เป็นพันเป็นปี ไอ้ที่เขาเจ็บที่พิพิธภัณฑ์เขาก็เจ็บแบบนี้แหละค่ะ ที่เจ็บลายผ้าไหมนะคะ และข่าวดีคุณสุก็ ยินดีที่จะอัดผ้าไหมให้ โดยที่คิดราคาเท่ากันนะคะ 80 บาทนะคะ ปกติเขาอัดผ้าไหมเท่าไหร่คะ200-300ค่ะเฉยๆเพราะว่าผ้าไหมอัดยากมาก นะคะผ้าไหมมันผืนหนึ่งเป็นพัน 2,000 3,000ใช่ไหมคะการที่เราจะมาอัด มันจะเสี่ยงกับที่เราต้องชดใช้ ผ้าชดใช้ผ้าถุงลูกค้า แต่คุณสุ ช่วงนี้อยู่โปรปีใหม่ค่ะ เดือนธันวา นะคะ ต่อไปตัวขึ้นเป็น100นะคะ เพราะว่าปกติเราไปอัดผ้าขาวเฉยๆก็200แล้วกันแล้ว อันนี้คุณสุโปรเฉยๆนะคะ รีบรีบก็เอาที่บ้านมาเป็นผ้าไหม เพราะว่าสุอัดดูแล้วเนียบเนียบแล้วนะคะ สุลองแล้วแค่เราปรับไฟขึ้นมานะคะ ลูกเขาบอกว่าโอเค แม่ให้ลูกค้าเอามานะคะ มีสองสามเจ้าที่ถามคุณสุว่า คุณสุรับผ้าไหมไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกสุกลัว เพราะว่าผ้าไหมมันแพงอะ แพงแล้วสุมาได้กำไรแค่20 บาท ซึ่งสุไม่คุ้มแล้วสุต้องมาใช้พันสองพันใช่ไหมฮะ พอสุไม่คุ้มสุเลยไม่รับไง <laughs> สุเลยไม่รับไงเดี๋ยวต่อคลิป 3เนาะ